สวัสดีครับ พี่น้องมื้อนี้หนุ่มนัด สิพามาเบิ่งการตัดหนามต้นอินทผลัมครับผมว่าที่คนไทย เฮ็ดงานต้นอินทผลัมตัดหนามนี่ตัดแบบใดครับหนุ่มนัดจะพามาเบิ่งครับผม ครับหนุ่มนัดพามาเบิ่งครับ
เพื่อนสางน้ำ
นะครับ บรรยากาศครับ กำลังจะเข้าต้นแล้วครับพี่น้อง เนี่ยก็ ขึ้นรถคันละสามคนครับผม ที่ขึ้นรถครับ เนี่ยครับ รถรถก็จะเข้าเวลาเข้าต้นก็จะเข้าประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เนี่ยครับเข้าประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระเช้านี่สิปิดได้เด้ครับพี่น้อง นะครับปิดปิดครอบต้นไว้ครับพี่น้อง นะครับขึ้นต้นครับ การขึ้นต้น คนขับไปอยู่มองหันแล้วครับ ต้นแล้ว ครับผม เนี่ยครับ ต้องใช้มีดแบบนี้นะครับ ช่างอิสราเอลเขาเจ้าเฮ็ดกันครับ มีดครับ นี่นะครับ สางกับลิน้ำออกนี่นะครับ น้ำเป็นไงป้าน้ำ
โอ้อันตราย
อืม
รีบระวังน้ำ
น้ำ ครับ พุ่มคักเลยครับน้ำ
ครับก็น้ำที่มัน
อ่า เนี่ยครับ เวลาเฮ็ดนี่ต้องระวังครับเพราะว่า ยานมีดมัน ถือกันครับ
ครับก็น้ำเบน
เออ ข้าก็น้ำเบนนี่กันบ่
แมน
นะครับ ดูดเลยครับ นะครับ น้ำนี่ครับ ต้องใช้ ระวังหลายครับพี่น้อง เซฟตี้ครับ
ถือคือไปโรงพยาบาลอย่างเดียว
<laughs> น้ำ นะครับ
เกี่ยวน้ำค่อยหน่อย ได้พักดักวันนี้คนบงให้
<laughs>
เกี่ยวน้ำค่อยดอน
หมอนี่ปลา
พักดักก็ได้เลยหมอกับบอกกล้าให้เขาเบิ้งดักดอก
อ๋อ
รักครอบครัว
<laughs> ไม่เบื้องดากเล่นปะ นะครับประมาณนี้นะครับ สาง สามคนครับพี่น้อง น้ำนี่นะครับใส่มีดเข้าไปกรีดข้างในครับพี่น้อง
โอ้นี่ขอโทษครับเพื่อนผมโอ้ตกแตกก็หรอก
นี่ครับ ทางนี้ครับ
นี่นะครับผู้ใดที่มาอิสราเอลเบิ่งเอา สวนหลายสวน
<laughs> ปีน ปีนต้นน้ำเมื่อปลา
ครับจะปีนต้นน้ำตลอดที่เนี่ย
<laughs> ตะไล
ไม่ต้องนั่นดอกไม่ต้องว่าได้ปีนดอกต้นอยู่นี่ปีนก้อนแล้วอยู่นี่
<laughs> นี่นะครับ ต้องระวังกันครับเพราะมีดสามดวงนี่ ระวังมันถูกครับ
มีดบ่คมก็บ่ได้
อ่า
ปาดบ่เขา
ครับ นี่ครับ สางเราก็ต้องเคลียร์ออกครับพี่น้อง มันจะถึกมือครับกันบ่เคลียร์ สางไปน้ำเคลียร์ไปน้ำครับ ครับ
นี่ครับคิดเบิ้งผู้ใดสิปลูกที่บ้านเฮา
<laughs> อันตรายเป็นน้ำมันนี่แหละครับ โดนกันแทบทุกคนครับพี่น้องเข้านานี่ครับถูกน้ำครับ น้ำปัก นะครับ ก็โหนไปน้ำกิ่งมันสิละครับ
แล้ว
ขึ้นรถแล้วก็ขึ้นโหน
แล้วแล้วบาดนี้ต้นไม้ว่า
ครับ เนี่ยครับต้นหนึ่งก็จีประมาณซ้ำนี่นะครับ พี่น้อง นะครับแต่ละต้น ก็เฮ็ดน้ำกันอยู่นี่มีรถสามคันครับพี่น้องเก้าคนครับ คันละสามคนครับ นี่ครับ ทางเราก็กวาดน้องอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับนี่คนครับ ครับ รถเคนคันนี้รถเคนสิบแปดเมตรครับพี่น้อง นะครับ นี่นะครับ การเข้าต้นรถเคนคันนี้สิบแปดเมตรครับ นี่ครับลักษณะรถเคียน เขาต้นอินทผลัมครับกระเช้าต้องเปิดต้องปิดตลอดครับพี่น้อง นะครับ นะครับรถเคียน ประมาณนี้ครับ นะครับความสูงก็ประมาณห้าถึงหกเมตรนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องน้ำหนักก็จะพามาเบิ้งอีกรถอีกคันหนึ่งครับ รถ เบิ้งอีกว่าเป็นแบบใดครับ ครับผม นี่นะครับพี่น้อง นี่น้ำหนักก็จะมาสร้างกันเบิ้งพร้อมครับ การสร้างกันรูดครับ เฮ็ดเลี้ยวว่าได้ครับพี่น้อง มันน้ำนี่คมครับพี่น้องคันนี้เขาเราปวดเลยครับ ตรงนี้ครับ อันนี้ปักเรานี่ คันเขาลึกได้ไปหาหมอครับ ครับ ทางมาน้ำก็ ต้องระวังครับนี่แว่นตาเนี่ยว่าใส่ก็บ่ได้ครับพี่น้อง มันจะพ่งเข้าตาครับอันตรายครับ ล้างน้ำก็ต้องใช้แว่นตาตลอดนะครับ นะครับพี่น้อง รูดลงเลยครับ รูดย้อนสอนเลยครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ น้ำต้นอินทผลัม ขันว่าตัดออกนี่พี่น้อง เวลามันแท่งจันทร์ขึ้นมาเนี่ยครับมันมันจีลำบากเขาครับพี่น้อง ขันแท่งคือต้นอินทผลัมนี่ถือบ่คือต้นอื่นนี่พี่น้อง แท่งจันทร์นี่สิแท่งจากข้างบนนะครับข้างบนลงข้างล่างครับ คือบางประเภทที่จากข้างล่างขึ้นมาทางเทิงนะครับพี่น้อง แต่ว่าต้นอินทผลัมนี่ เฉียงเทิงลงไปข้างล่างครับ รูด มีดนี่ก็ต้องฝนตลอดนะครับพี่น้องมีด ทางนายจ้างซื้อมาให้ครับ มาให้รักได้ก็ดวงละประมาณสองร้อยเช็คครับ สองร้อยเช็คดวงแค่นี้พี่น้อง บ้านเฮาก็สิเกือบสองพันนะครับ น้ำนี่ ไปเร็วบ่ค่อยได้ครับพี่น้อง ครับ ทางน้ำกันหลายคนก็ ระวังกันพร้อมครับ
เก็บตัวนี้หน่อยเด้อเนี่ย เอาต้นนี้หน่อยเด้อ
ครับ สูดลงกัน นะครับพี่น้องนานี่เฮ็ด เฮ็ดสวนอินทผลัมนานี่คืออันตรายที่สุดครับพี่น้องเพราะว่ามันอยู่กับหนามครับ นะครับ นาอื่นก็ยังบ่เท่าไหร่ครับแต่ว่านานี่ นาตัดน้ำนี่ต้องระวังพิเศษเลยครับ อันนี้ปักแล้วนี่ บางคนพระเจ้าปักเขาเลิกหยุดงานเป็นอาทิตย์ก็มีครับพี่น้อง ว่ามันมันฝังครับ ปวด เกียร์ไปน้ำกี่แล้วครับพี่น้อง เย็บไปพร้อมครับ เนี่ยน้ำพวกนี้พี่น้องเวลาเขาสางลงมามันจะอยู่จังทีครับ ขันเขาบ่เคลียร์ออกพี่น้องขันเขาสางลงมานี่คือเต็มๆเลยครับพี่น้องเรื่องอันตรายเลยครับนี่ต้องพยายามเบิ้งให้ดีครับข้างล่าง เวลาเขาหลุดลงมาเนี่ยมันเวลาเขาสางมามันตั้งมันหลุดลงมาเนี่ยคือแบบ อันตรายครับ ตอนนี้ก็ดึงมาเลยครับพี่น้อง ในกลางครับ กันเพราะเป็นน้ำที่เราคือสามารถตัดได้เลยครับเพราะเริ่มมีน้ำแล้วครับ ใช้มีดเท่านี้แหละครับ หลุดลงเลยครับ หลุดลง ก็เอาชุดเท่าที่ชุดได้ครับ แต่ละปีก็ต้องเพชรแบบนี้ทุกปีครับพี่น้อง ว่ามันมันแตกขึ้นไปเลยครับน้ำนี่มันก็จะออกมาเลยครับ ครับ นี่คือว่า ไล่ครับแล้วบ้างมีดถือกันเนี่ย แล้วบ้างมีดถือมีดแนวเลยครับพี่น้อง เกียร์ครับ ว่าว่าว่า นี่นะครับพี่น้อง คลิปนี้ครับผมไม่ยังไรแล้วครับพี่น้อง นัดก็จะขอลาพี่น้องท่านนี้แหละครับสวัสดีครับ